Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri.
สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล วันนี้ครับ มีโปรเจกต์ใหม่แล้วครับ จะติดเจ้าตัวเนี้ยใส่เจ้า เอ็ม หกสิบสอง นะครับ นี่พี่น้อง แต่เป็นแตรบ้านโป่งนะพี่น้อง มีเซอรินอยด์ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะดูเก่าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเคยผ่านการใช้งานมาแล้ว อันนี้ใช้งานไอตอนนั้นติดกับ สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด เรากำลังหาวางแผนอยู่ครับ ว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จุดยึดจุดยึดจะเป็นจุดยึดถังลมนะครับ แต่จุดจุดยึดแตรเราจะหาใหม่อีกที เพราะว่าเราเน้นใช้งานนะครับ ติดไอ้พูดถึงนะครับ ติดตรงนี้ก็ได้ ติดตรงนี้ก็ได้ แต่เราเน้นใช้งานนะครับ เน้นคงทน เราจะเอาแบบมั่นคงไปเลยนะครับ อันนี้ช่างกำลังหาจุดยึดอยู่ครับ เจ้าของทำเองครับ อาจจะไม่สวยแต่เน้นใช้งาน ท่อเราก็อยู่นี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปนี้ที่เราเกริ่นไว้ว่า เราจะมาสร้างความรำคาญให้ชาวบ้าน <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ขอบคุณยอดไลค์ยอดวิวนะครับ ยอดผู้ติดตาม ตอนนี้ช่องเราก็ผ่าน ผ่านเงื่อนไขของ YouTube มาแล้วนะครับ เราก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมา หรือ หรือท่านผู้ชมอยากให้เรา อยากให้เราสร้างคอนเทนต์แบบไหน จะอยากให้ทำอะไร ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ อย่างที่เห็นครับ เราจะใส่เจ้าแตรลม รอฟังเสียงได้เลยครับ บอกเลยเสียงนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าเราเคยใส่มาแล้วเสียงนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศถามหานะครับ <laughs> โอเคครับ นั่นเราคือเรากำลังทำขายึดใหม่นะครับ ขาขายึดถังลมก่อน โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเราติดตั้งไปแล้ว หรือเราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ครับ เราก็เดินระบบอยู่นะครับ เนื่องจากฟ้าฝนไม่อำนวยนะครับ ก็เราก็ได้ย้ายเข้ามาทำในร่มนะพี่น้อง อันนี้เราวางระบบอยู่นะครับ อาจจะล่าช้านะครับ เพราะว่ามันต้องไหนจะระบบลมไหนจะระบบไฟ อันนี้คือปั๊มลมนะครับ นี่แตรเราไว้ตรงนี้ครับ ใต้ใต้ที่เหยียบนะครับ ใต้พักเท้าคนขับ เนื่องจากเราเน้นเน้นเน้นเข้าป่านะครับ เพราะว่ายังไงอะไม่เกาะกิ่งไม้แต่อาจจะมีโคลนหรือท่อนไม้ทิ่มบ้างนะครับ ส่วนถังลมหลังเบาะนะพี่น้อง พันลมเราเอาไว้ตรงนี้นะ อันนี้ปั๊มลม ปั๊มลมเราอาจจะซ่อนๆไว้แถวนี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินระบบเสร็จเดี๋ยวเรามาลองลองให้ฟังนะครับ โอเคครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสนามที่จะลองแล้วนะครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะพี่น้อง เปิดร่มเปิดร่มข้างหลัง เปิดร่มข้างหลัง กูปิดร่มไว้ อันนี้เรามาถึงที่จะลองนะพี่น้อง มันอยู่นอกหมู่บ้านนะ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านรำคาญ อ้าว สงสัยฟิวขาดหรือเปล่าเข้ามาก่อน โอเคครับ เราเราจะมาลอง เราจะมารีวิวทีละจุดให้ดูนะครับ ว่าเราติดตั้งยังไงบ้าง โอเคครับ
ตาเครื่องบ่วะ
เอาละครับ เราก็ต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราขอลองก่อนนิดนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกัน ระบบนะครับ เราก็จะไล่สายไฟไปจากนี่นะครับ ต่อต่อต่อขั้วบวกไปเลยนะครับ เดินมาเนี่ยครับ สายนี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปโน่นนะครับ มาโผล่อยู่นี่นะครับ สายบวก มาโผล่อยู่นี่ อยู่นี่คือแยกไปหาปั๊มลมตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็แยกไปหาสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์ไออะไรล่ะ สายเบรกรถเบรกไอเบรกหลังนะครับ ของพวกเวฟนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเหมือนกันไหมนะ ก็นี่นะครับเป็นสายเบรกของเขาปั๊บพอเราได้สายเบรกอันนี้อันนี้คือสายไฟเข้ามาก่อนนะครับ แล้วเราก็เดินสายออก สายออกคือยังไง นี่นะครับ ไปหาแตรนะครับ แตรอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวแตรเราค่อยดูอีกที แล้วเราก็ นี่นะครับ ไอ้นี้คือสายบวกที่จะมาหา ไอ้ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมก็ขนาดนี้นะครับ ตามที่เราเห็นถังก็ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราเนื่องจากวันนี้อ่ะเป็นวันอาทิตย์นะครับ มันคือยังไงอ่ะร้านวัสดุก่อสร้างเขาปิดนะครับ เราไม่มีสวิตช์สวิตช์นะครับ อันนี้ลองต่อให้ดูนะครับนะครับ เราไม่เราไม่มีสวิตช์นะครับ เดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตใหม่อีกทีให้ชมนะครับ อันนี้คือเกลมนะพี่น้อง อันนี้พอมองออกกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ปึ๊บ ถังลมที่เราเอามาไว้ตรงนี้เพื่อ ไอ้ฝั่งใต้ใต้ตรงโครงจะเป็นที่ไว้แตรนะครับ ไอ้ใต้พักเท้า เราก็มาไว้ตรงนี้ก่อน พอไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เดินเนี่ยนะครับ อันนี้คือสายลมเข้า ลมเข้าถัง ลมเข้าถังคือมาหาทางนี้ คือจากตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ส่วนสายลมออกอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เราต่อเป็น ก๊อก เปิดปิดลมเพื่อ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 เหตุฉุกเฉินนะครับเผื่อลมมันรั่ว เราก็เดินมา ปึ๊บ มาหาแตรแตรอยู่นี่ครับ มองออกกันไหมเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สายลมแล้วก็สายไฟที่ว่าเราเดินสายบวกมานะครับ มาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับ ไอตัวนี่นี่นี่ครับ นี่ครับสายบวกเรามาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนสายลบเราก็ฝากไว้กับโครง โครงรถเลยนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ก็เป็นอันจบพิธีครับสำหรับการติดตั้งแต่ทั้งวันเหมือนกันนะครับ กว่าจะออกแบบจุดติดตั้งจุดอะไรได้ ก็ติดตั้งเราก็ติดตั้งแบบนี้นะครับ เป็นตัวรัดคล้ายๆกับยังไงอะคล้ายๆกับตัวรัดแดบนะครับ เราออกแบบให้เป็นลักษณะนั้นนะพี่น้อง ส่วนส่วนตัวนี้ก็เป็นยังไงอะ ตรงนี้เราก็เอายางรองนิดหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงล่ะ ที่เราเลือกมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เนื่องจาก ยังไงกู ตามตามที่เคยใช้งานมากลัวมันติดกิ่งไม้นะครับ กลัวติดกิ่งไม้กลัว ยังไงล่ะ หลายๆอย่างครับ ส่วนมากจะโดนกิ่งไม้หักของผมหักไปแล้วนะครั้งหนึ่งเคยหักนะครับ ปากแต่หักครึ่งเลยครับ แต่ตรงนี้มันก็จะเสี่ยงโคลนหน่อยนะครับ เราก็ต้องขยันล้างเอานิดนึง ครับ พอ พอมีเปื้อนโคลนเราก็ล้างออกนิดหนึ่งนะครับส่วนส่วนส่วนพวกสายฟงสายไฟเราก็ เก็บ ถือว่าเก็บมาดีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูตอน รถ ไอ้ยังไงอะย่ำโคลน แล้วเราจะมา แล้วเราจะมาดูอีกทีว่ามันเลอะขนาดไหน แต่ผมว่าน่าจะโอเคนะ เอาไว้ตรงนี้ ส่วนแตรก็เป็นของบ้านโป่งนะครับ บ้านโป่งถ้าสำหรับคนที่เคยเล่นก็จะรู้ดีนะครับว่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ไอ้ตัวนั้นน่ะ สั่งจากช่างช่างคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเฟซ ไอ้ตัวยังไงอะตัวเซลินอยเนี่ยครับ นี่นะครับ ตัวเซลินอย ยิงเข้าหาแตร มันที่เลือกใช้แบบนี้คือมันยิงลมเร็วดีนะครับ มันไม่เหมือนแบบเดิมนะ แบบเดิมก็ใช้ได้ครับ แต่มันยิงลมช้า มันจะยังไงอะไม่ค่อยตามมือนะครับ อันนี้เราลองกดดูนะพี่น้อง เอา <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ถังลมกับไอ อะไรล่ะ ถังลมกับปั๊ม คือ มันเป็นของเก่าที่เราแกะออกจาก แอล สี่สิบ นะครับ โอ้ แอล สี่สิบเจ็ด พูดผิด แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เราก็เชื่อมฝากเลยนะ เชื่อมฝากถังเลย เราไม่ต้องเชื่อม เชื่อม เชื่อมแรงมากนะพี่น้อง เราเชื่อมพอแต่มันอยู่อะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะนะ ผมว่า ส่วนถังเราก็ติดตรงนี้เลยครับ เชื่อมหัวน็อต ฝากกับถังเลยนะครับ ตรงนี้ ที่จริงเคยเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงป้ายทะเบียน แต่ยังไงล่ะพี่น้อง มันเกาะกิ่งไม้นะครับ ก็แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้ข้างหลัง ส่วนเกลมเราก็มองง่ายเลย สวิตช์ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีต่อก็ วิธีต่อวิธีติดตั้งเราก็ จัดให้แล้วนะครับ แล้วเรามาฟังเสียงแบบชัดๆอีกที เดี๋ยวเราลองขึ้นไอ้ขึ้นบีบเองนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนส่วนไอ้เรื่องสวงสวิตช์ก็ รอร้านเปิดนะครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิด อันนี้ดึงนะครับ โอเคครับ มันจะได้มันติดมือดีนะครับ มันเร็วส่งลมเร็วแล้วเรามาฟังเสียงแบบชัดๆกันนะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เดี๋ยวผมปิดหูแป๊บหนึ่งครับ
ลมเบิดว่ะ
ลมหมดแล้วนะครับ
มีงานสาขา
โอเค โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดแต่ สำหรับสามช่าของเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงล่ะ คลิปคลิปเราก็เป็นที่ชื่นชอบของพี่ๆหลายๆคนนะครับ ก็เดินทางจน มาถึงตอนนี้ได้ก็เพราะพวกพี่ๆก็ขอขอบคุณมากนะครับ คนที่ติดตามคนที่คอมเมนต์ คนที่ ยังไงอะกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ผมช่องผมผ่านผ่านผ่านอันนี้แล้วนะครับพี่น้อง ผ่านเงื่อนไขของ TikTok โอ้ย ผ่านเงื่อนไขของ YouTube พูดผิดนะครับ ก็ตามตามที่เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลากันไปก่อนครับ